สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ประสิทธิโชคการช่างสกลนครทุกทุกท่านครับผม ครับวันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามาส่งงานขยายปาก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบห้า แต่งครบเซตครับ เกลียวดันคอสปริงสายพันคู่ตู้เบาทดสเตอร์นี่กวักรถใหญ่ รถคันนี้เป็นของพี่อนุชา บ้านนาเหนือตำบลพระซองครับ จังหวัดนครพนม เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่บ้านนานาด ตำบลนานาดนะครับอำเภอนครพนมเพื่อจะติดตั้งเกลียวดัน ครับ สองลูก ครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจจะตกแต่งรถเกี่ยวหรือว่าขยายปากโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร เรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่ครับโทรเข้ามาคุยก่อนก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามารอชมขั้นตอนการที่ระบบอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับหลังจากที่เรา ติดตั้งปากเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเทสระบบแล้วก็เช็คดูความเรียบร้อยก่อนที่เราจะส่งงานกับลูกค้าครับ รถคันนี้ DC เจ็ดสิบ ขยายเป็น เก้าสิบห้า เกลียวดันพันไร่คอสปริงสายพันตู้ตู้เบาทดสเตอร์มีกวักรถใหญ่เกลียวดันลั่นพุ่งครับ ครับเจ้าของรถที่อนุชา ติดตั้งเกลียวดันกับเราไปเมื่อปีที่แล้วครับปีนี้ก็เลยสนใจขยายปากก็เลย ทำขยายปากกับเรา ครับก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ